ถ้าคุณเคยพูดคำสาบาน วิธีถอนคือสิ่งที่คุณต้องฟัง คำสาบานที่เราพูดออกไป ไม่ว่าจะพูดเล่นๆ หรือพูดจริง ก็มีพลังผูกพันชีวิตได้ ถ้าเราทำไม่ได้ตามที่ลั่นวาจาไว้ ก็อาจกลายเป็นเวรกรรมที่ผูกพันเรา ดังนั้นคนโบราณจึงมีวิธีถอนคำสาบานเพื่อคลายพันธะเหล่านั้น ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลตัวเอง เคยลั่นวาจาสาบานไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ขอถอนคำสาบาน คำบน คำสัญญานั้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรม ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำความดี ทำบุญกุศล อุทิศเพื่อชำระล้างคำสาบานนี้ ขอให้หมดสิ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่เป็นเพียงตัวอย่างสั้นๆ เท่านั้นครับ ถ้าอยากรู้ขั้นตอนจริง วิธีปฏิบัติครบทุกขั้นตอน ต้องไม่พลาดคลิปฉบับเต็ม กดติดตามไว้เลยนะครับ